แล้วทำอะไร สิบสามบาท ใส่โฟมเลย เพราะว่าเขาห่อเดี๋ยวมันก็ อันนี้ถึงวันพุธนะครับ เลยพรุ่งนี้ไปก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับ
คุณแยกมาสองอัน
ถ้าสามชิ้นขึ้นไปลดค่าบริการให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ service charge ตรงนั้นไง เหมือนกับว่าให้เชิญชวนให้น้องมาใช้มากขึ้น แทนที่น้องเขาจะขับรถไปที่ขนไปรษณีย์โดยตรงก็จะไม่ต้องไปละ เพราะค่าน้ำมันค่าเดินทางอะไรมันก็เสียเวลาไง กลับมาที่จอดรถก็หายากอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
มีความสำคัญมากค่ะสำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายของทางอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะว่าเขาต้องใช้ไปรษณีย์ในการส่งสินค้าอยู่เป็นประจำ
แล้วแบบนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้เห็นแบบเขาขายครีมกันอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าแบบดีไหมแบบเรียนไปทำงานไปขายของไปอะไร
ก็ดีนะคะเพราะว่าช่วยภาระช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่หารายได้อีกทาง
ค่ะแล้ว คิดว่าร้านนี้แบบสะดวกไหมอะไร
พูดถึงก็สะดวกค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้ กับมหาลัยแล้วก็สามารถมาส่งได้ตลอดเวลา